สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยทำต้นไม้
<laughs> โอ้ยได้ไปในหัวแต่เศร้าไม่ใช่ต้นไม้แกงหน่อไม้
แกงนอนไม้
อย่าแกงต้นไม้เดี๋ยวฝรั่ง
<laughs>
เดี๋ยวเคียนก่อน เคียนเคียน ใส่เข็มแล้วค่ะเข็ม
ทำกับเค็ม
ไม่นะเคียน เคียนก่อนจ้ะ เคียนให้เป็นเส้นๆ
เมียทำกับข้าวตอนฝรั่งได้กิน
โอ้ตลอด
อย่า เร็วๆเมีย
โอ้ยเคียนหน่อใหม่อยู่ฝรั่ง
<laughs>
พันเล่ง
อันนี้จัดทิม
มันแก่ก็ตัดทิ้งใครจะไปกิน
ดัดทิ้งฮะ
เออตัดทิ้ง เคียนเป็นแบบสิ เดี๋ยวขอเคียนหน่อใหม่ก่อน
Hallo meine Freunde. Meine Frau macht heute Bambus. Äh, Bambus sieht so aus und da wird äh, klein gemacht mit der äh, Nähnadel.
เข็ม
Jawohl, mit Nähnadel wird es klein, klein gehackt. Fertig ist der Bambus. Da komm. เสร็จแล้ว เดินเดี๋ยวนี้คนไทยทำต้ม ใช่ไหมเมีย
ยะ ใส่เกลือ
ยังคนไทยใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือก่อน
เกลือหก
ทานเท แกง แกงดอน
<laughs> ต้นนมนมมาหายฝรั่ง
แกงนอนไม้ข้างใน
ต้มต้มต้มน้ำก่อน
ให้น้ำก่อน
ต้มน้ำจืดจืดทิ้งก่อน
อันนี้ผมลืมตลอด เมีย หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้อะ
ลืมทำไม
ไม่รู้ เมียผมตัด ผัก
อีตูอีตู
อีตู
ผักอีตู
ผักอีตู
เนี่ย จะได้มาจากร้านไทยเมื่อวาน ผักอีตู
ผักอีตู <laughs>
สวย สวยเนาะ
สวยขนาดนี้ผัก เมียทำไมมามามาขึ้นที่สวนอันนี้
ปลูกแล้วไม่ขึ้น
ปลูกไม่ขึ้นที่เยอรมันทุกคน
อันนี้ต้นหอม
อันนี้เป็นต้นหอมอ่ะต้นหอมมีอยู่
ใส่ด้วย
ใส่ด้วย โอ้ บกซิดา
ผักชีดา ผักชีดาก็คือคุณนั่นแหละผักชีดา ตัดอีตูก่อนอีตู ใส่เยอะๆมันจะได้หอม
ใช้อะไรเยอรมันอีตู
ๆไม่รู้ <laughs> กะสิใบซิลิกุมนั่นแหละ
Basilikum. Meine Freunde, das bisschen Gemüse hier. Die genaue Bezeichnung von diesen weiß ich nicht. Es ist so eine Art Basilikum. ยังอีก
อันนี้ของดีของดี
ของดี
นี่
นี่ลืมเร็ว
ผักขา
ตะกา
ผักขา
ปากคาเยอรมัน
ชะชะอม เยอรมันเหรอ
<laughs> มาดูด้วย ชาอม
อย่าชะอมภาษาไทย นั่นดู
มาเรื่อง
เยอรมันไม่รู้
เยอรมันมาดูอันนี้ด้วยโอ้คนไทย
<laughs> โอ้ก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างขนาดนั้นเนาะฝรั่ง
ฝรั่งมาดูเรื่องเยอรมัน
นี่เห็นไหมผักขา
ผักคายาวล
ตัดเอายอดอ่อนๆใส่นี่นี่
ตัดออนออนอันเดียว
นี่ ตัดเอายอดอ่อนๆ ใส่ ฝรั่งกินบ่
Ja, ฝรั่งชิม
ฝรั่งชิม <laughs> ฝรั่งอยากชิมผักขาขนาดนี้
Ja ผมพยายามกินชิมหนึ่งครั้งแม่นแม่นไปละตด
เวลาตดนะ
Ja
แต่เวลาแกงใส่ดอกไม้แซ่บไหม
Ja แซ่บแซ่บ
โอ้ฝรั่ง
Ja เป็นนี่คนไทย
<laughs> มักซิดา
<laughs>
มักซิดา
ออนจน
อันดัก
<laughs>
<laughs> โอ้
ต้มเสร็จแล้วทุกคน ใส่กะละมังก่อน โอ้
ต้มเลี้ยวไปล้างน้ำก่อน
<laughs> คนไทยเป็นร้อน <laughs> น้ำจัดจ้าคนไทย
ร้อนไม่กล้าจับ
ใส่น้ำเย็นทุกคน
ร้อนรู้จักคำว่าร้อนไหม
อย่าเป็นร้อนอยู่แล้ว
จะปั้นก็ปั้นไม่ได้มันห่อนมันห่อนทุกคน ห่อนไหมจ๊ะ <laughs>
<laughs>
มันฮ้อนมันฮ้อน
ไอ้ยก็จำ หุ่นหุ่น
โอ๊ยโอ๊ยไฟช็อต
ปกปก พระเจ้ากับฝรั่ง <laughs> คนไทย
ไม่ได้ก็ใช้ตะแกรงนี่แหละกอง โอ้
จลาดจลาดของไทย โอ้ใส่ชามด้วย
ถ้วย
ถ้วย คนไทยทำไมบีบมาน้ำออก
บีบเอาน้ำที่เราต้มใส่กับเกลือออกสิ
อ่า เมียทำอะไรอยู่ อ่ะเปิดกระป๋อง
น้ำใบยะนาง
อ่ามีเครื่องด้วย ปักษดามีทุกอย่าง แป๊บเดียวกระป๋องเปิดแล้ว ยังไงนี่น้ำเมีย
น้ำใบยะนาง
ใส่ข้างใน แกงหน่อไม้
ใส่ข้างในหน่อไม้
หน่อไม้อ่ะโอ้กับอะไรอีกผักด้วยไว้ทีหลัง
ใส่ข้างในหน่อไม้ทีหลังสิยังไม่ร้อนเลย
อย่ามารอเนาะ
โอ้ฝรั่ง กลัวแต่ไม่ได้กิน
เป็นแบบนี้ เห็นแบบนี้แซ่บๆ Meine Freunde, Bambus wird gekocht mit so einer Soße. Da kommt das Gemüse rein und da wird nachher probiert, was es ist. Mir, อันนี้ทำอะไร
ตำข้าวเบื่อ
ทำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อฝรั่ง
<laughs>
ตำข้าวเบื่อใส่หน่อไม้
กบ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 เสร็จแล้วไหม เออ
ใส่ลูกโดด ลูกโดด
โอ้ใส่พริกข้างใน good
ลูกโดด ก็ฝรั่งไม่กินด้วยก็ต้องใส่อย่างนี้แหละ
พริกสด
ฝรั่งกินด้วยก็ต้องใส่พริกลูกโดด ไม่ได้ตำพริกใส่กระเทียมใส่ข้างใน
อ่า เมียตัดซูชินี่
ให้หนึ่งลูกเลยเนาะ
นุ่งลูกจ้ะใส่ข้างในหมด
ให้หมดเลยเนาะ
เนี่ยใส่หมดเป็นนิดเดียว
น้ำร้อนแล้วใส่อะไรดี
ใส่อะไรข้างในคนไทยอีก
ใส่อะไรดี
ใส่
ใส่ชูรส
ใส่ชูรสข้างในหนึ่งช้อน
พอแล้วเนาะ
ครึ่งช้อนอย่าว่ามาใส่เยอะ
ใส่เยอะ เอียงนี่
น้ำปลาร้า
<laughs> ฝรั่งชอบแล้วสิใส่แกงหน่อไม้นี่ นี่พอไหม
โอ้เยอะ
เดี๋ยวหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แซ่บ มันแซ่บกว่าน้ำปลาร้านะรู้ไหม
น้ำปลาร้าอ๋อนี่ไม่อะไร
เออ นี่ก็น้ำปลา
น้ำปลา โอ้น้ำปลาร้าน้ำปลาเป็นเท่ากัน
อย่าใส่เยอะ อย่าใส่เยอะน้ำปลาเพราะเราใส่น้ำปลาร้าเยอะแล้วเดี๋ยวมันเค็ม
เป็นเค็ม
เดี๋ยวฝรั่งกินไม่ได้ฮะ
<laughs> อย่า
เออ ชิดา นี่อย่าง
ยังไงนี่ อ่ะข้าวที่คุณทำ
ข้าว ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อที่ตำตำ
ถูกต้อง ข้าวเบื่อที่ตำตำปกติฝรั่งบ่มักกินเลยจ้ะข้าวเบื่อเนี่ยแต่ว่าใส่ซื่อจ้ะแล้วแกงหน่อไม้ได้แกงเห็ด
<laughs>
ว่าแกงหน่อไม้น้ำหม้อเหนียวคือแกงเห็ด นี่อิหยังอันนี้
ซูชินี่
บวบฝรั่ง
ซูชินี่ทุกคน
บวบฝรั่ง
บวกฝรั่ง jawohl
อุ้ยหอมมาเลยจ้ะ
โอ้สัตว์หอมแล้ว
ใส่บวบอย่างเดียวก็หอมละ ไว้ใส่ หัวหอมแดงลงไปสักหัวอยู่ นี่ของดี
ของดีผัก
เอียง
หอม
ต้นหอม
ต้นหอม
ใบอีตู
อีตู
ผักขา
ผักขา jawohl คนไทยเลียน
เดี๋ยวค่อยใส่ให้
เลียนฝรั่งเป็นอะไรผัก
เดี๋ยวค่อยใส่ให้บวบมันนิ่มสักหน่อยก่อน ไม่ได้ลวกเห็ดใส่เนาะ
ลืมใส่เห็ดนะ
ไม่ใส่เห็ดหรอกแกงใส่หน่อไม้ใส่กับผักขา
โอ้ใส่ผักข้างใน
ใส่ ใส่บวบใส่ต้นหอมก็พอแล้ว
คนคนเร็วๆคนไทย
คนทำไมเสร็จแล้วปิดแก๊สเลย
เสร็จแล้วแค่นี้
เสร็จแล้ว
โอ้ตอนฝรั่งชิมแป๊บเดียว
ใส่ผักขาใส่อีตูแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย
เสร็จแล้ว
โอ้ยหอม
ให้ฝรั่ง เอ่อถ้วยเล็กๆชิมก่อน
เบ้ยอยากซิมแห้งเนาะ
ยาวชิม
<laughs>
ทานแซ่บๆตามผมกิน
โอ้ฝรั่ง เก็บแบบลาวๆอะจ้ะเก็บแบบบ้านเฮาลาวๆอะจ้ะแต่แซ่บแซ่บแซ่บเลยจ้ะเด้อเดี๋ยวฝรั่งสิซิมจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้คนไทยทำแกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าข้างในตามฝรั่งชิมก่อน ทุกคนคนก่อนตามชิมน้ำก่อน
เบาหน่อยนะมันร้อน
อืมแซ่บแซ่บหอมด้วย ใส่ถ้วยกันในนิดเดียว ชิมก่อน
แซ่บๆหอมด้วยว่าสั่นใส่ส่วนนิดเดียวข้างในทุกคนว่าสั่นว่า
ฝรั่งชิมก่อน แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้ากันใน
น้ำปลาร้า
น้ำปลา
โอ้โอ้ <laughs> โอ้ยอยากซิมขนาดนี้
คนไทยจะกินเร็ว อืม
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ ซูชิด้วยอืม คนไทย คุณทำกับข้าวลืมหุงข้าว
เอาไม่ได้ไม่ได้หุงข้าวเหรอ
เอ้า บอ
เอาบอกบอกฝรั่งเอาข้าวมาหุงอยู่
เอ้า
ลืมเหรอ <laughs> โอ้ไม่ต้องกินข้าวถ้างั้นอ่ะ โอ้ฝรั่งกินชะอมนะทุกคน
อืมอืมอืม
กินผักขา
อืม
โอ้ยมักคักทุกคนเวลาแกงเราไว้ใจผักขา
เฮ้ย อืมแซ่บแซ่บขนาดนี้
โอ้เห็ดหนาฟินพร้อม
อืม แซ่บแซ่บ
โอ้ แซ่บคัก
อ่า
แซ่บอีหลีเหรอบอกสิ
แซ่บแซ่บอีหลีเฮียคนไทย อ่า
<laughs>
แซ่บแซ่บอีหลี แต่ฝรั่งรอก่อน เมียทำหุงข้าวก่อน <laughs> ลืมสองคน
บ่ได้หุงข้าวใจตลอดเลยจ้ะแล้วเฮ็ดเฮ็ดแนวกินยามใดลืมยามนั้นนะจ้ะ ฮะ
รอได้
รอได้
Yeah.
ท้องท้องร้องไหม
Yeah. คนไทย พุงร้องกรุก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 หิว เออลืมแบบไหนลืมแบบไหนทำกับข้าว
เอ้าลืมให้ทำอะไร เออ
เมียพูดฝรั่งหุงข้าว ตัดฝรั่งออกไปหุงข้าวแต่ไม่รู้ฝรั่งทำอะไรลืม
ลืมเลยอะ งั้นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินรอ
<laughs> ไม่ต้องกินเดี๋ยวนี้รอก่อน
รอก่อน
รอก่อนหุงข้าวใหม่
อืม
ทุกคนใส่ถ้วยก่อน
แกงหน่อไม้ด้วยจ้า ใส่ลูกโดดเพราะว่าบ่ได้
เออหอมหอม
บ่ได้ตำพริกใส่ข้างในอ่ะจ้ะเพราะว่ากับฝรั่งเรากินน้ำไหมจ้ะ
หอมหอมทุกคน
หอมอีหลีเด้อ
Ja.
ทั้งหอมทั้งแซ่บ ฝรั่ง confirm แล้วจ้ะ
Confirm.
ฝรั่ง confirm แล้วว่าแซ่บอีหลีใช่ไหม
แซ่บอีหลี jawohl.
บอกสิแซ่บอีหลีอีหลอ
<laughs> แซ่บอีหลีเหรอ
นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันละจ้ะบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วจ้ะเด้อ
<laughs> Hallo meine Freunde, fertig ist das äh, Bambus mit dem Gemüse, schmeckt hervorragend, schmeckt sehr, sehr gut. Okay, ทุกคน ฝรั่งรอเมียผมทำหุงข้าว ผมไปเล่นหนึ่งรอบ
เล่นเกมเหรอ
<laughs> เรียบนี่รอหุงข้าว
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อบ๊ายบายจ้า
บายบายสวัสดีครับขอบคุณครับทุกคนบายบายคนฝรั่งบายบาย.